ครับ วันนี้พี่เปามาตรวจงานครับ พี่เปาวันนี้แสดงบทบาทเป็นอะไรครับ ฮะ เป็นช่างเหรอครับ ครับดูพ็อปเขาครับ นี่จะเดินไปไหนครับ ค่อยๆเดินครับ อ๋อนี่ครับ โอ้โหเขาเลื่อยอยู่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ
เป็นรอยเลยครับ
เดี๋ยวเป็นรอย เอาค้อนมาทุบ เอาค้อนมาทุบ ค้อนอยู่ไหน ค้อนพี่เปาอยู่ไหน นี่ครับ ดูทางนี้ นี่ครับ นี่ครับ แผ่นหลังคาเมทัลชีต1แผ่น ยาวไปถึงนู่นครับ แผ่นเดียว โอ้ครับ ดูครับ นี่เขาเป็นนักซ่อมแซมบ้านครับ โอ้โห
ตรงนี้
เขาจะต่อครับ
ตรงนี้
ตึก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  โอ้โห
ช่วงแคบๆดีๆ
ใช่ นี่เขาเนี่ยครับ มาสำรวจงานนี้เขาเป็นวิศวะเขาต้องใส่หมวกนะครับ นี่หมวกก็เอาเชือกฟางมัดไปนะครับ โอ้ นี่ครับ วันนี้เพิ่งลงดินนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ
ติด
ครับ
ไม่ติด
ค่อยเดิน
แม่ดูเราจะทำอะไรให้ดู
อันนี้ไม่ทำใส่ดินครับ นี่ครับดิน เกลี่ย หลังบ้าน
เรียบร้อยที
พรุ่งนี้จะเอาช่างเขาก็จะเอาหลังคา
นี้ก็ขึ้นไปได้
มุง แผ่นนี้ไม่รู้ยาวกี่เมตร
อะไรต่อดี ทำอะไรต่อ
20น่า20 เมตร
ทำอะไร
น่าจะ20 เมตร
นี่
แผ่นเดียวยาว
ตรงนี้ดีกว่า
ค่อยๆทำนะครับ อ้าวช่างครับไปสำรวจในบ้านครับพาพี่เปาสำรวจไม่ได้นะครับนู่นครับ หลังคาไม่ใช่ชีทเอาถุงมาครับเดี๋ยวถือถุงให้ครับ
หูนี่เอา
โอเคถือถุงให้ช่างครับเป็นเจล
ช่างเหนื่อยมาก
อ๋อช่างเหนื่อยมากโอ้นี่ครับเขา
ตอนนี้ช่างกำลังเหนื่อยเลย
ทาปูน
ปูนกำลังจะเสร็จแล้วก็
นี่ครับปูน
ช่างกำลังทำงาน
กำลังแห้ง
ไปอีกแล้ว
ห้องน้ำกำลังเริ่มทาครับ
ห้องน้ำจะหมดแล้ว
นี่ครับห้องน้ำกำลังเริ่มทา
ห้องน้ำเป็นอิสระที่โหดมาก
นี่คือห้องน้ำพี่เปาสวยไหม
สวย และสวย
นี่ครับ
ก็อีก ไม่นาน ก็เจอกับห้อง
ฝั่งนี้จ้ะ
ใหม่ๆห้องไหนพี่เปา
นี่ไหนห้องพี่เปา
เบาเบา
นี่
เบาเบาอย่าให้ฉันไม่รู้ มาดี
เป็นช่าง
เอามานี่
นี่ครับช่างครับ
เอามาให้ฉัน
กำลังแห้งครับ
หยิบอะไรให้ช่างหน่อยได้ไหมช่างหยิบไม่ถึง
นี่ครับ ดิน
เอาหยิบอะไรให้ช่างหน่อยได้ไหม
อะไรครับ
หยิบอะไรให้ช่างหน่อยหยิบอะไรให้ช่างหน่อย
ช่างเอาอะไรครับ
ช่างเอา
เอาค้อนครับไปครับ
จะเอา
เดี๋ยวไปดูห้องใหญ่ครับนี่ห้องเล็กห้องนอนพี่เปาครับ
ดูห้องนอนพี่เปาครับ
นี่อันนี้ฝั่งนี้แห้งแล้วก็ทาก่อนเพื่อน นี่นะ ทำไม ดูพ่ออันนี้ครับ นี่วิศวะต้องใส่หมวกนะครับ นี่นี่นี่ อันนี้นี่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 โอ้โห เป๊ะ ไหนไปดูด้านนี้หน่อยสิ
เอาอะไรดีอะคำเนี้ย
เอาอะไรดีเอาน็อตขันน็อต
อันนี้ไม่ทำอะไร
นี่วัดครับ เราใส่ไฟ วัดเท่าไหร่แล้ว
12
นี่ครับหลังบ้าน ที่ถ่ายมาเมื่อกี้ ปรับ พื้นบ้านหลังว่างวันนี้ไม่รู้กี่คันต้องไปถามพ่ออีกรอบนึง
4
เคลียร์
14
รอบข้างนี้คือต้นกอไผ่ ทั้งหมดเลย ไม่เคยครับเอาไปครับ ไปดูห้องน้ำไหมครับอ๋อเราไปดูมาแล้ว
ได้ค่ะ ไปแล้วกำลังจะไปห้องน้ำมา ไปก่อนละ
ด้านนอกอ๋อนี่คือห้องน้ำ
เข้ามาครับ443เป็นว่าจะมี
จืด ดูเขาวัดอยู่ครับช่าง
43
อีกด้านหนึ่งครับมาทางนี้
43
นี่ครับ
08 90
ฉาบปูนแล้วครับฝั่งนี้
แม่ดู
โอเคครับ
แม่
นี่ครับทางนี้ฉาบปูน
ว่ากัด
แต่ทางนี้ยังไม่ฉาบ
443
ทำไปทีละด้านครับ นะครับฉาบด้านนี้แล้ว โอ้อย่าไปขีดครับอย่าไปขีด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  ลึกเลย ทำยังไงดี เอามาเอาเก็บมาเอาเก็บมา โอ้ขูดเป็นรอยเลย
เอาอะไรดี เอาอะไรดี
เอาค้อนไปทุบอย่างเดียวไม่ต้องไปขีด
เอานี้ดีกว่า
นี่มันเป็นปูน โดนด่าแน่ตายแล้วตายแล้ว พี่เปาอย่าไปขูดพี่เปาอย่าไปขูด
ไม่ได้ขูด
ตาย ลึกเลย เปา ดู ลึกเลย
ปกป้อง ดีกว่า
ไปแล้วฝากกดติดตามอะไรครับ หาเรื่องแล้ว ฝากกดติดตามอะไรครับ พี่เปาครับฝากกดติดตามอะไรครับ เอาช่องอะไรครับมาทางนี้ พี่เปา ดูโดนหาเรื่องโดนไปแล้วครับ กลัวโดนด่าครับไปแล้วครับพี่เปา ไปแล้วครับ ดูเขาจะโผล่ทางนี้เขาไปแล้วครับ พี่เปาไปแล้วครับสวัสดีครับ